อย่ารับทิปตอนตีสามถ้าไม่อยากเห็นวันตายตัวเอง นนท์ไรเดอร์หนุ่ม รับออเดอร์สุดท้ายไปส่งบ้านไม้เก่าท้ายซอย หญิงเจ้าของบ้านยิ้มกว้างแปลกประหลาด พลางยื่นเงินหนึ่งหมื่นบาทให้เป็นค่าทิป เช้าถัดมาเขารู้สึกสังหรณ์ใจ จึงย้อนกลับไปหาเธอ แต่เพื่อนบ้านกลับบอกว่าบ้านหลังนี้ร้างมานาน และเจ้าของเพิ่งตายไปเมื่อสามวันก่อน นนท์ใจตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม เขารีบเปิดกระเป๋าเงินดูอีกครั้ง แต่เงินหมื่นกลับกลายเป็นใบปลิวงานศพ ที่มีชื่อเขาเองเด่นรา ระบุวันตายคือ วันพรุ่งนี้ นนท์เข่าอ่อนล้มลงกลางถนน ท่ามกลางลมเย็นเยือกที่พัดผ่านร่างไป ราวกับความตายกำลังมารอรับเขาตามเวลาที่กำหนดไว้จริงๆ